อ้าวบัตรคนจนครับฟังดีๆวันนี้มีของขวัญปีใหม่ครับ มติคณะรัฐมนตรีรัฐบาล มอบเงินให้อีกหนึ่งเดือนเดือนละสองร้อยบาทนั่นก็คือเดือนมกราคมนะครับเอาไว้ไปจับจ่ายซื้อของตามร้านธงฟ้าอะไรนี่แหละฮะที่มันเข้าตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าตั้งแต่เดือนมกราคมคุณจะได้เงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทคนที่ได้เงินสองร้อยบาทอยู่แล้วในทุกเดือนในทุกเดือนนะฮะจะเพิ่มอีกสองร้อยเท่ากับว่ามกราคุณได้สี่ร้อยคนที่ได้สามร้อยบวกเพิ่มอีกสองร้อยมกราคุณได้ห้าร้อยได้แค่เดือนเดียวนะครับก็คือเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็จะเป็นคนที่ถือบัตรคนจนคนเดิมนะฮะส่วนคนที่ถือบัตรคนจน ใหม่ต้องรอครับประกาศผลปีหน้าก่อนนะอ่ะถือว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่ได้หนึ่งเดือนสองร้อยบาทสำหรับบัตรคนจนทุกคนนะครับ